หิวน้ำค่ะ เอาน้ำกินค่ะ สภาพนิสาค่ะ เบิ่งเอาโลด เข้าป่าย่างหลาย กะเมื่อยตัวค่ะ องุ่นค่ะ ป่าองุ่น สวนองุ่นค่ะ เบิ่งนะ สวนเขานะคะ โอ้ เป็นตาเหลือโตนแท้นี่นะ บ่ทันได้สุกเบิดซ้ำ จะหนาวแล้ว เบิ่งแน่ล่ะ บ่ น้องบ่ได้เก็บค่ะคุณพี่ น้องเบิ่งซื่อๆ น้องเบิ่งซื่อๆ น้องเหลือโตนมันแหม เออ จะหนาวแล้ว บ่ทันได้สุกเบิดเลย เบิ่งดู คือจะบ่ได้กินดอกนี่นะ คงจะเป็นสัตว์นั่นแหละ เป็นนก หนูปูปีกพุ้นละ เบิ่งแน่ล่ะ แดงสะลืออยู่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นิสากะเข้าป่าเห็ดค่ะ อันนี้เป็นสวนหรือเป็นป่าดอกทานตะวันค่ะ แล้วกะนั่นก็คือองุ่นค่ะ สำหรับเฮ็ดไวน์เนาะค่ะ นะคะ จะขึ้นป่าเก็บเห็ดอีกค่ะมื้อนี้นะ
ทิวทัศน์สวยงามมาก
ทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะ
อากาศก็ดี
คุณนะ นี่ค่ะ ไปกับคุณพี่เพิ่นเนาะค่ะ
เสียดายเด้ เฮา อัน รูปภาพเต็ม
<laughs> แล้วนั่นกะมือปืนค่ะ มือปืนส่วนตัวค่ะ
ผู้คุม
ผู้คุมงานก็ว่าได้ค่ะ พอเข้าป่าก็จะเห็นต้นเกาลัดทันทีเลยค่ะ นั่นค่ะ หลายคัก นี่ค่ะ หนามถี่ๆ เนาะค่ะ นี่คือเกาลัดกินได้ค่ะ เกาลัดเริ่มหล่นแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ เนาะค่ะ เริ่มแก่แล้วค่ะ เริ่มแก่แล้วก็จะเป็นสีนี้ค่ะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลเนาะค่ะ แต่ก็บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าต้นเขาอยู่ในฮ่มนะคะ แต่ว่าคันต้นใดสมบูรณ์ คันหมากใดลูกใดสมบูรณ์ก็สิออกแบบกลมๆ เนาะค่ะ จะบ่เป็นแบนจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ เบิ่งมือนิสาค่ะ เมื่อกี้เนี่ย ตกลงใส่ เป็นสามลูกนะคะ ติดกันจั่งซี้นะคะ นิสาย่างมาเนาะค่ะ นี่ บาดนี้ตกใส่ข้อมือนิสาเบิ่งนั่นล่ะ เบิ่งนะ จะได้เอายาทาเนาะค่ะ นะ หนามเขาอันตกลงใส่ข้อมือนิสานะคะ เบิ่งนั่นนะคะ นะ นี่ค่ะ เอาขาเหยียบออกจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ เขาเจ้าเอาหมามาย่างเล่นเนาะค่ะ นั่นนะ นิสาแหม นิสาแหม เห็ดบ่ทันได้จักดอกอยู่ค่ะ แต่ว่าได้เกาลักหลายแล้วค่ะ มีแต่ลูกน้อยๆดอก บ่ทันได้ลูกใหญ่ดอกค่ะ มาเบิ่งค่ะ เห็ดบ่ทันได้จักดอกอยู่ค่ะ แล้วเบิ่งนั่นล่ะ ได้เกาลักอันน่ะ กำสองกำแล้ว อ้าว มาเห็นเก้าอี้แล้วบัดนี้กะ กินข้าวก่อนค่ะ เอาแฮงก่อนเนาะค่ะ แต่ว่านิสาได้เห็ดดอกหนึ่งอะดิค่ะ เบิ่งค่ะ ได้ละค่ะ นี่ เห็ดดอกหนึ่งแล้ว
จะเอาเสื้อไว้ในรถก็บ่เอาเนาะ อีสาว
มาค่ะ มากินข้าวนำกัน แล้วก็จั่งย่างหาเห็ดต่อเนาะค่ะ
ย่านแต่หนาว เอาผ้าอัน
Guten Appetit.
Danke.
<laughs> พระเอกของเรื่อง <laughs> พี่เพิ่นหัวอันเลาะกะต่าเห็ดนิสาเบิ่งนี่ล่ะ สิแม่นน้อยๆ คือเจ้าของคักว่าซั่นได้หวะ <laughs> ย่างเขาดากสั้นที่ลี่ที่ลี่ จะได้บ่น้อเห็ดนั่นน่ะน้อ
ได้สองดอก
คันบ่ได้เห็ดก็ถือว่า มาย่างออกกำลังกายก็แล้วกัน นี่นะคะ ป่าเห็ดนะ แต่ว่าที่เห็นๆ นะ หมากเกาลัดนะคะ
หลายโพด
หลายโพด กำลังร่วง กำลังหล่นเต็มหนึ่ง แต่ว่า
มานี่
แต่ว่าจะเอากลับไปไหวบ่แค่นั้นล่ะ เพราะว่าเกาลัดมันหนักเนาะค่ะ แฮ่งเก็บได้หลายแฮ่งหนักค่ะ เบิ่งแน่ล่ะ แต่ว่าก็อุ่นใจอยู่ มีบอดี้การ์ดมานำอยู่ เห็ดก็ได้ค่ะ เกาลัดก็ได้ค่ะ เบิ่งแน่ล่ะ เกาลัดค่ะนะ เต็มกะต่าผู้ขาเนึงเบิ่งนะ ว้าย เจ้ากลับจังใดล่ะนี่นะ บัดนี้นะ เบิ่งนะ เห็ดก็ได้ถุงหนึ่งค่ะ ระบาดนี่นะ เอาเห็ดใส่ถุงหนึ่ง <laughs> เอาเกาลัดใส่กระต้าน้อย เว้ย งามคัก โชคดีได้เอารถมานำ คันบ่ซั้นนะ แบกขึ้นบ่า ผ่าเมืองเขาเจ้าแน่นอนเลย นี่นะคะ เบิ่งนะ บ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยลูกสมบูรณ์ สมบูรณ์จั่งสิลง ข้ามไปทางพุ้นกับทีมงานค่ะ ทีมงานเก็บเห็ดเมื่อยแอแลค่ะ ตอนนี้นะ ใกล้สิได้กลับบ้านละค่ะ
เบิดพลัง
เบิดพลังแล้วค่ะ
เติมพลังก่อน
นี่จ้ากะสิเติมพลังคือกันล่ะจักหน่อยก็ได้ สิได้กลับแล้วเนาะค่ะ เห็ดกะโชว์บ่ไหวดอกค่ะ เพราะว่าอยู่ใต้ถุงพุ้นนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สภาพนิสาค่ะ เบิ่งเอาโลด เข้าป่าย่างหลาย กะเมื่อยตัวค่ะ เบิ่งสภาพกะแบบว่า เมื่อยแอแลค่ะ <laughs> นี่เนาะค่ะ ป่าเห็ดนะ นี่เลยค่ะ ร่มรื่น ซื่นมื่นเป็นตาหน่ายค่ะ บรรยากาศงามคัก ปิดค่ะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับก็เอาขวด มาเอาน้ำเนาะค่ะ น้ำจากธรรมชาติเลยค่ะนะ
มีอะไรรอง
ค่ะ หาไม้ไหมพี่ เอาไม้มาลองค่ะ
มันหาไม่เห็น
น้ำนี่ดื่มได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก่อนกลับบ้านผู้ใดมีขวดก็เอาขวดมาลองเอาค่ะ นี่ค่ะ น้ำจากภูเขาค่ะ อยู่ข้างภูเขาเนาะค่ะเนี่ย
อ่ะ
หิวน้ำค่ะ เอาน้ำกินค่ะ ลงมาจากเขาค่ะ ไร่องุ่น งามคัก ก่อนจะกลับบ้านกะมาเติมน้ำจักหน่อยค่ะ น้ำกันนี่นะคะ เติมใส่ขวดเนาะค่ะ เติมใส่ขวดก็ดื่มหน่อยเลย มันเป็นน้ำจากภูเขานะคะ ค่ะ